ครับสวัสดีพี่น้องสุขุสุขคนสมองสวรรค์คือเก่านะครับแง่แวง Channel มาอีกคือเก่าครับมื้อนี้กินข้าวอาหารหลายอย่างหลายแนวนะครับ มีเจียวบองนี่ขาดบ่ได้ล่ะพี่น้องอันนี้ป่นปลานะครับป่นปลาดุกแล้วก็ แกงขี้เหล็ก ส้มผักแป้นครับพี่น้อง กินกับป่นนะครับแล้วก็มีผักคือพี่น้องเห็นนี่แหละเด้อนะครับ นี่แหละหลายอย่างพี่น้องมา เจ้าข้าวเหนียวคือเก่าครับพี่น้องแซ่บๆมื้อนี้อากาศครึ้มฝนกำลังรินปกแป๊กปกแป๊กนะครับพี่น้อง โอ้ ก่อนอื่นเอาป่นก่อน นะครับ มาเด้อพี่น้อง มีอาหารหลายเด้อพี่น้องเด้อ ยามกินบ่ต้องเว้ายามเว้าบ่ต้องกินนะ ใส่น้ำปลาจักหน่อย มันจังนัว ป่นแซ่บเลยพี่น้อง ป่นปลาดุก กับส้มผัก ส้มผักแป้นใส่มะเขือคืน อันนี้แกงขี้เหล็ก กินคำใหญ่ๆมันยังแซ่บครับพี่น้องนะ คุยเอา ป่นกับคุยเอา หนักมาละ <coughs> ขม ผู้ว่ามาขมกินไม่เลย บ่ทันได้ส้มปานใด แจ่วปลาแดกบอง คุยปลาแดกบอง คุยอ่อมขี้เหล็กเด้อพี่น้อง โอ้ แซ่บคัก เข้ากันคัก มันบักแตงนั่นนี่ ผักมันถมกัน อ้อ อันนี้หมากม่วงนะครับ เหลืองๆ <coughs> ม่วงเปรี้ยว เจ้าแซ่บๆ เนี่ย ป่นเอาพริกป่นใส่ <coughs> แดงจะไว้ แมงมาเลยวะ แมงหลาย บอกลูก อย่ามากวน ฝนตกรินปอกแปกปอกแปกเนาะ เมื่อคืนนี่ลมแฮง ฝนบ่ปานใดดอก แต่ว่าลมมาก่อนครับพี่น้อง โอ้ ไงง่องเลย ปลิวว่อนเลยแถวนี้ โอ้ เผ็ดอยู่ดิ กินไปกินมาเผ็ดแล้วพี่น้อง มีแต่บักพริก เอ้า แกงขี้เหล็กมันคือแซ่บเลยวะ แซ่บเลยเนาะ อีกคำกัน โอ้ย แมงมาแต่ไสคือหลายแต่ว่า สดกินตอนนำ ฝากพี่น้องกดไลค์กดติดตามช่องยายแหวงแหน่เด้อครับ นะครับ มื้อนี้กินแนวกินหลายอย่างพี่น้อง มีหยังก็กินอันนั้นตามพื้นบ้านเลยพี่น้อง อาหารพื้นบ้าน กินตามอาหารพื้นบ้าน เฮากินหยังก็ถ่ายคลิปอันนั้นแหละพี่น้อง บ่ได้ไปซื้อของราคาแพงๆ คือเพิ่นดอก <laughs> มันอึดเงินเนาะพี่น้อง พี่น้องอยู่ดีมีแฮงกันทุกคนเด้อครับ พี่น้องอยากได้แนวทางเบิ่งเอาเด้อ อยู่ในเพจเด้อพี่น้องเด้อนะครับ คลิปนี้ไว้ส่ำนี้ซะก่อน ให้พี่น้องอยู่ดีมีแฮง สวัสดีสู่ทุกคนครับ